สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์นะครับ หรือว่าณัฐพลบ้านและที่ดินทั่วไทย วันนี้เดินทางมารีวิวที่นา ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของ นะครับตำบลกงรถ อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ที่นาแปลงนี้อยู่ตรงนี้เลยครับเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยครับติดกับถนน นะครับสาธารณประโยชน์นะครับ ซึ่งก็มีหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ 400 เมตร นะครับ แล้วก็ที่นาแปลงนี้เนี่ยมีไฟฟ้า นี่ครับไฟฟ้า นะครับ แล้วก็มีน้ำประปา เอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันทีนะครับ แล้วก็เป็นที่นาที่อยู่ติดกับชุมชนเลยนะครับ เนี่ยเข้าไปก็จะเป็นบ้านเรือนของ นะครับราษฎรในพื้นที่นะครับ ซึ่งก็เป็นที่นาแปลงสวยมากๆเลยทีเดียวนะครับ หน้ากว้างนะครับ เริ่มต้นจากตรงนี้เลยนะครับเนี่ยจากตรงนี้ นะครับตรงนี้ตรงไป นะครับ ยาวไปนู้นเลยครับไกลๆนู้นเลยครับ แล้วก็ตีมานี่เลยครับ สี่เหลี่ยมพื้นผ้าหน้ากว้าง นะครับ แล้วก็มาด้านหน้านี่ก็ นะครับหน้ากว้างประมาณ 400 เมตรโอ้โห อลังการงานสร้างนะครับ ที่นาเนื้อที่ 30 ไร่ขายไร่ละ 190,000 บาท เอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดง นะครับ มีไฟฟ้ามีน้ำประปา นะครับ แล้วก็อยู่ติดกับชุมชนนะครับ เนี่ย ครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังชม ช่องของณัฐพลบ้านและที่ดินทั่วไทยอยู่ใช่ไหมครับ ถ้าใช่ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปต่อๆไป ก็จะได้ไม่พลาดโอกาสในการรับชม ซึ่งผมเองก็เป็น นะครับตัวแทนรับจัดหารับฝากขายบ้านที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ทุกชนิด นะครับ นอกจากนั้นแล้วยังรับงานขายฝากจดจำนองดอกเบี้ยถูก และผมก็รับงานฝากขายบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ การคิดค่าบริการก็คิด 3% จากยอดขายนะครับ ขายไม่ได้ไม่เอาตังค์และสิ่งที่สำคัญก็คือไม่บวกราคาขายนะครับ ขายตามราคาที่เจ้าของอยากจะให้ขาย นะครับ เพราะฉะนั้นสนใจติดต่อมานะครับ ที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์หรือณัฐพล นะครับ บ้านที่ดินทั่วไทย นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ID Line ก็ 094-783-8419 ขอบคุณมากครับ แปลงนี้แหละครับ เป็นแปลงที่สวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาชม นะครับ แบบพื้นที่แบบฉบับเต็มเลยนะครับ ครับที่นาแปลงนี้นี่นะครับ เนื้อที่ทั้งหมดใน30 ไร่ นะครับ แล้วก็ด้านหน้าในถนน นะครับสาธารณประโยชน์นะครับ ตลอดแนวเลยนะครับ แล้วก็จะไปด้านโน้นเลยนะครับ เนี่ย ความยาวของหน้านี่หน้าที่แปลงนี้นะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ 400 เมตรเลยนะครับ เนี่ย จากตรงนี้มาเรื่อยๆเลยครับตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับ ที่นาเนื้อที่ นะครับ30 ไร่นะครับนู้นเลยครับ ไปถึงเสาไฟฟ้านู้นเลยครับโอ้ แล้วก็เนี่ยบริเวณพื้นที่ นะครับ30 ไร่นี่ถือว่าอาณาจักรเลยนะครับ ใหญ่โตมโหฬาร นะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ทำนาโดยเฉพาะเลยทีเดียวนะครับ เหมาะมากๆนะครับสำหรับเกษตรกร ที่กำลังมองหา นะครับที่นาแปลงค่อนข้างจะใหญ่ทีเดียวนะครับ หาที่นาแปลงใหญ่นะครับ เนื้อที่ 30 ไร่ นะครับซึ่งก็อยู่ติดกับชุมชนเลยนะครับมีไฟฟ้า มีน้ำประปา เอกสารหลักฐานนี่เป็นโฉนดครุฑแดงเลยนะครับ ซึ่งก็ ราคาขาย นะครับ30 ไร่ ราคาขายไร่ละ นะครับ190,000 บาท 190,000 บาทโอ้ ราคาถือว่ามิตรภาพมากเลยนะครับ ส่วนใหญ่ที่เขาขายกันเนี่ย นะครับที่นาในโซนนี้นะครับ อยู่ที่ตำบล นะครับกงรถ อำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะขายกันที่อยู่ที่ไร่ นะครับ 250,000 บาทนะครับ แต่แปลงนี้นี่นะครับบอกขายแบบโอ้โหราคาเนี่ย น่าสนใจมากเลยนะครับ ที่นาเนื้อที่ 30 ไร่อยู่ติดกับชุมชน มีไฟฟ้ามีน้ำประปา เอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดง นะครับ ราคาขายไร่ละ 190,000 บาท นะครับเพราะฉะนั้นก็สำหรับท่านใดที่มีความสนจิตสนใจ ต้องการได้ที่นา นะครับเนื้อที่ 30 ไร่ นะครับอยู่ที่ตำบลกงรถอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาแปลงนี้ใช่เลยนะครับ ติดต่อมาได้นะครับที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์ หมายเลขโทรศัพท์อดีไลน์ก็ 094-783-8419 วันนี้ขอบคุณนะครับไปยังเจ้าของที่นาและก็ทีมงาน ที่ไว้วางใจให้ผมกับณัฐพล พรหมสวัสดิ์ได้มีโอกาสมาทำการรีวิว มอบหมายภารกิจนะครับ ให้มาทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการซื้อขายที่นาแปลงนี้ต่อไป สนใจก็โทรมานะครับ แล้วก็ที่นา 30 ไร่แล้วก็มีอีก นะครับที่นาที่อยู่ใกล้ๆกันไม่ติดกันนะครับแต่อยู่ใกล้กัน นะครับเนื้อที่ 10 ไร่ 3 งาน 49 ตารางวา นะครับแปลงนี้ขายไร่ละ 150,000 บาทโอ้ นะครับถ้ามาดูแล้วชอบเนี่ยนะครับถ้ามีเงินก็ซื้อทั้ง2แปลงเลยนะครับ30 ไร่กับ 15 ไร่ราคาต่างกัน นะครับ10 ไร่กว่าก็ ไร่ละ 150,000 บาท นะครับ30 ไร่ไร่ละ 190,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นสนจิตสนใจก็ติดต่อมานะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ